วันนี้ครูเคทจะมาบอก 4 trick ดีๆ ที่จะทำให้ลุคชิลๆของคุณดูชิคขึ้นมาทันที คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่ชอบการแต่งตัวแบบสไตล์ชิลๆสบายๆครูเคทก็เป็นหนึ่งคนในนั้น แต่ก็จะมีบางวันที่ครูเคทจะต้อง up look ของครูเคทให้ดูชิคขึ้น ให้ดู dress up มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะไปงานทางการ ในลุคนี้ครูเคทใส่เป็นเสื้อยืดคอกลมสีขาวกับกางเกงมารีนสีฟ้าอ่อน ถ้าเกิดเราแต่งตัวแบบนี้ทุกคนจะรู้ดีว่าจะต้องมีเครื่องประดับแต่งตัวสี neutral แต่วันนี้ครูเคทจะทดลองไปพร้อมๆกับคุณว่าจะมีทางไหนอีกบ้างที่เราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับความชิลของพวกเรา วิธีที่ 1 คือการใช้สี monochrome ครูเคทใส่เป็นเสื้อเชิ้ต mini oversize สีน้ำเงินเข้ม กับกางเกงยีนสีฟ้าแบบนี้เป็นอะไรที่ดูคลาสสิกมากๆ ทุกคนเห็นไหมว่ามันดูน่าสนใจมากๆ แล้วคุณสามารถสร้าง layer หรือคุณจะไม่สร้าง layer ก็ได้นะ การที่คุณกล้าใส่เสื้อผ้าสีเดียวกันทั้งชุดเนี่ยมันช่วยทำให้บุคลิกภาพของคุณนะมันดูคมดู sharp มากขึ้น มาวิธีที่ 2 รองเท้า lower heels รองเท้าส้นสูงมี 2 แบบ lower heels กับ high heels การใส่รองเท้าส้นสูงแบบ lower heels จะทำให้ลุคของคุณนั้นดูชิคมากๆ รองเท้าส้นสูง lower heels คือส้นที่สูงแค่นิดเดียวไม่เกิน 1 นิ้ว แล้วก็เป็นหัวเปิดแบบนี้ ผู้หญิงปารีสเนี่ยชอบใส่กันมากๆ แล้วทำให้ลุคธรรมดาธรรมดาของคุณนั้นดูชิคขึ้นมาเลย trick ที่ 3 คือ signature bag เป็นกระเป๋าที่ไม่มีลวดลาย หรือไม่มีสีสันฉูดฉาด ไม่มีโลโก้แบรนด์เนมนั่นเอง signature bag หรือกระเป๋าที่ดูมีเอกลักษณ์เนี่ยครูเคทเรียกว่าเป็น structure bag รูปทรงที่ค่อนข้างจะแข็งๆ ไม่มีความย้วยหรือนุ่มนิ่มมากเกินไป ซึ่งมันทำให้ลุคของคุณนั้นดูชิคขึ้นมาเลย ข้อสุดท้ายเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนนั้นทำได้ง่าย ๆ เลย คือการใส่แว่นตา จะเป็นแว่นสายตาหรือคุณจะนำแว่นที่ธรรมดาธรรมดามาใส่เป็นเครื่องประดับให้กับการแต่งตัวของคุณ ซึ่งครูเคทค้นพบแล้วว่าผู้หญิงชิวๆหลายคนนะ เวลาใส่แว่นตาปุ๊บจะดูชิคขึ้นมาทันที แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องเลือกแว่นตาให้เป็นนะ 1 คือรูปทรงที่เหมาะกับใบหน้า ข้อที่ 2 คือวัสดุของแว่นตา เดี๋ยววันหลังครูเคทจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 4 ข้อง่ายๆ ให้ผู้หญิงชิลๆอย่างพวกเราสามารถ up look ให้ดูชิคและดูเก๋ไก๋ขึ้นมาทันที ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ